เดี๋ยวก่อนนะถอดยังไม่เสร็จเลยยังถอดยังไม่เสร็จจะเอากางเกงแล้ว
เออฮัลโหลเนี่ย เอาอย่ามา
มายกขา ยกขา
ยกอย่ายกดิ เราพูดยกดิ
ยกขา
ยก
ยก นะใส่กางเกง
อ่ะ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 เอาจากคว่ำอ่ะใส่ปากหัวเราะอ่ะมือจิ้ม
มาหน่อยไม่ได้ เช็ด ใส่กางเกง เดี๋ยว
ใกล้นอกกัน
ใกล้น้องเหรอ
ใกล้ๆนอกเออ
ทางนี้ ทางนี้
แล้วก็ สองข้างสิคะอีกข้างไม่ต้องจับขาน้องหรอก ปล่อยขาน้องเลย ไอ้เนี่ยไม่ต้องจับใช้มือช่วยกันสองข้างจับขากางเกงเออ เอาแล้วแค่นั้นแหละแค่นั้นน่าได้
กับข้างนี้ แค่ นี่นิ้วนี้กันถึงแล้วแต่ทุกคน
อย่าดึงกางเกงก่อน เออสำเร็จนี่เดี๋ยวยาย